็เกมนี้นะครับจริงๆเออพูดปกติดีกว่าจริงๆนะครับเกมนี้นะครับคือมันมันแบบว่าคนเล่นเยอะตอนนั้นมากนะฮะตอนนั้นคือตอนไหนคือไม่นานมันไม่นานมาก่อนเนี่ยคือแบบว่าคนดังๆครับเขาเล่นกันเยอะมากนะครับแต่ตอนนั้นผมก็อยากเล่นเหมือนกันนะครับแต่ว่าคือไม่มีโอกาสได้เล่นไงคอมมันเล่นไม่ได้นะฮะแต่ตอนนี้ผมมีโอกาสได้เล่นเกมนี้แล้วนะครับเลยจะอยากจะมาแบบว่ามาเล่นให้ทุกคนได้ดูกันนะครับบางคนอาจจะอยากรู้นะว่าถ้าผมเล่นเกมแบบนี้มันจะเป็นยังไงนะครับจริงๆผมเป็นคนกลัวผีมากๆนะครับไม่อยากจะแบบว่าไม่อยากจะแตะเกมผีเเกมอะะไรลยน แต่มันก็ต้องเล่นนะครับเพื่อคุณผู้ชมนะครับที่จะได้ดูฉชนั้นนะครับกรุณาเต็มจอนะครับแล้วก็เพิ่มเสียงให้สุดเอาให้หูแตกกันไปข้างหนึ่งเลยครับไปกันเลยครับมาดูกันว่าเสียงผีหรือเสียงผมอันไหนไมันจะดังกว่ากันไปกันเลย let's go วันนี้ผมจะไม่เล่นผมจะไม่ได้เล่นแบบว่าเป็นเนื้อเรื่องแบบ4ี่ตัวจบนะครับผมจะเล่นตัวเดียวแล้วผมก็จะไปเลยนะฮะเลิกเล่นเลย <c oughs> วันนี้ผมก็จะไม่เล่น flash d นะครับผมไปกันเลยครับ let's go first floor นะครับแปลว่าชั้นหนึ่งหรือเปล่าหรือว่าชั้นรักเธอมาแล้วตอนนี้ครับเราอยู่ที่ห้องห้องหนึ่งนะครับห้อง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 โอ้โหไปอลไรครับผมผมไม่รู้ว่ามันจะมาตอนไหนนะครับไอหมีเนี่ยแม่งแบบหืมกูไม่กลัวอะไรครับว้าวอุ้ยเก็บโปสเตอร์นะครับผมเก็บไปแล้วนะครับมีอะไรเก็บอีกมีอะไรเก็บอีกไม่น่าจะมีนะครับผมโอ้แต่นอตตอนนี้ผมกลัวมากครับผมกลัวแบบว่าขนขนขนสั่นววว้้้าาา ผมว่าผมว่าเสียงเสียงผมดังกว่ามาเลยครับโอ้โหไม่คิดโอ้โหเม็นไงโอ้โหมาถึงนี่ไม่คิดจะให้กูได้เก็บของนั่นแหละครับของแค่ห้าห้าชิน้นไปครับด้านหลังเอ้ยด้านหลังมีอะไรไหมมีอะไรก็ได้นอกจากมีผีมีเฟดดี้มันไม่ใช่ผีนี่หว่าเป็นหุ่นยนนะครับไปครับเก็บของครับผมวิ่งก่อนวิ่งก่อนตรงไหนวะไม่มีตรงนี้ไม่น่ามีมนะครับ เก็บโปสเตอร์ไปครับหนึ่งนะครับโอ้โหนะตอนนี้ครับกำลังเลี้ยงเข้าประตูโกนะครับโอ้โววิ่งไปแล้วผมโอ้โหเจอคันเฮ้ยเฮ้ยเก็บ้ยของของได้ครับ2ชิ้นไอ้สามชิ้นแล้วหรอวะโอ้โวไอเหลืออีก3ชิ้นนะครับเก็บได้2ชิ้นแล้วนะครับนี่ครับโอ้โหเหลืออีก2ชิ้นนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะเจอผีเราจะเจอเฮ้ยเฮ้ยมือใครวิ่งมามือใครวิ่งตามขอร้องขอร้องอย่าหยุดร้อง ผมเหมือนเห็นใครได้ยินเสียงวิ่งตามทุกคนทุกคนคิดว่าผมไหมกูเดินวนหรือเปล่ากูเดินวนหรือเปล่าวันดิเฮ้ยมันเดินติดประตูอีกกูไปครับไม่รู้ว่าตอนนี้ของที่สามที่สี่โอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้เป็นวิ่งตามแล้วกับงานนี้งานนี้โอ้โหแม่งเอ้ยออบเจกต์เฟรมแต่ขาดกูเก็บของได้ไม่ครบนะครับโอ้โหนี่นะครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอเคครับหาของกันเ nee, er ลยครับผมของนี有有้อีกนานเมื่อไหร่กูจะเจอมาครับตอนนี้เราก็เดินในห้องนะครับเฮ้ยนี่ไงโหเดินผ่านไปเก้าเดียวนะเมื่อกี้แม่แม่ว้าวมึงจะมาทำไมมึงออกไปว้าวโอ้โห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 วิ่งไปวิ่งไปวิ่งไปตัตามมันตามาแล้วมันมันตามมาแล้วอู้เก็บได้ไหมเก็บแก้วได้ ว้าวแสงแสงจากด้านหลังมันพิชเปอะไรครับทุกคนทุกคนทุกคนโอ้กูกีดจนแสบคอก็ยังไม่ได้ของครบนะฮะไม่งานโว้วว้าวโว้วโอ้ยกูรีบวิ่งเลยครับงานนี้งานนี้ไม่รอเลยครับหูวิ่งเป็นยูเซนโบเลยครับมันจะมันวิ่งมาแล้วกูเก็บขอไปทานเก็บขอไปเทันทุกคนทุกคนทุกคนกูวิ่งเลยครับงานนี้งานนี้ปิดไฟฉายแป๊บแม่งมองเห็นแน่นอนนะครับ เก็บเกบมเมื่อกี้เดินผ่านโปสเตอร์ไปนะครับไม่น่าจะได้เก็บนะครับวิ่งไปเลยครับผมโหตรงนี้มีอะไรไหมมีอะไรไหมมีอะไรไหมผลปิดไฟดีกว่ามองเห็นของชัดมากกว่านะครับเฮ้ยตรงนี้ไงเก็บครับเก็บแล้วหนึ่งเก็บไม่ว่าเก็บแล้วไปครับเดี๋ยวม่จะเห็นไฟฉายเราเหลือ19สิบเก้านาทีนะครับอุ้ยไม่ไม่ไม,ม,ม,มีของของอยู่ไหนของอยู่ไหนของจา๋ามาหาพี่หน่อยอ่าของจา๋าได้ยังไม่ว่าเสียงใครนั่นะมันไก่จา๋าอุ้ย โอ้โโอ้ครบแล้วครับโอ้ oh, ครบแล้วอย่าเลิกนะสุดยอดไอหมีมันทำอะไรกูไม่ได้หรอกอ๋อคือให้เราต้องให้เราโดนหลอกก่อนใช่ไหมถึงจะจบโอเคงั้นอย่าวิ่งไปหาหมีครับหมีจ๋าเห็นมีนูไหมเห็นมีนูไหมหมีหมีมาหาเร็วโ <Whoa! S 2> อ้โหแม่งเอ้ยโอเค <c oughs> <c oughs> ตกใจ <c oughs> ตกใจนิดหนึ่งตกใจนิดหนึ่งคือเมื่อกี้ครับนี่เฟดดี้ครับผมติ๊กถูกเลยฮะ คือผ่านแบบง่ายได้มากผมกลัวเวลาจะน้อยไปนะฮะขอไปเล่นบอนนี่ต่อเลยละกันนะถือว่าใจดีกันละกันโอ้โหสภาพนี้โอ้โหสภาพนี้ผมว่าน่ากลัวนะะไปเล่นบอนนี่ละกันนะครับผ่านไม่ผ่านก็ว่าค่อยว่านไปนะครับไปเดีย๋ยวผมแสบคอเมื่อไหร่ค่อยเลิกนะฮะ <c oughs> ตอนนี้รู้สึกว่าคอเริ่มอักเสบเลยนะครับผมขาได้ส่งยาแก้ไอไหมหน่อยนะครับมาโอ้วันนี้เรามาสู้กับไอกระต่ายนะครับมาแล้วครับว้าว้วเฮ้ วัวมันมาได,ด้มันมาแล้วมันมาแล้วไฟแดงๆตามกูมาโอ,อ้โหโดนยต้เยโดนยด้วย,ย,วยเก็บของใช่ไหมไปครับเก็บของเก็บของวิ่งวิงว่งวิงว่งวิ่งมากูไม่กลัวมึงหรอกบอนนี่ฮะมันจะเป็นตาแดงๆนะครับเราควรจะมองตามมันเอาไว้นะครับอย่ามองตาได้ไหมถ้าเธอไม่แคร์ ไปวุ้ยทางไหนวะทางไหนวะผมหนีก่อนครับหนีก่อนหนีก่อนผมเหมือนได้ยินเสียงอันนี้เกี่ยวไหมโคมไฟไม่น่าเกี่ยวว้าวว้าวพระเจ้าจัดอย่าไล่กูอย่าไล่กูมันจะตกโอ้โหทางตันถ้าดำถ้าดำถ้าดำท้าดำถ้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 ำอะไรวะวุ้ยมันมืดมากครับโอ้ไยสัตว์เอ้ยไม่เหมือนเข่าวงกดเลยทุกคนทางไหนทางไหนทางไหนไม่รู้แต่ตอนนี้ขอดีก่อน โอ้โหเขาเรียกแบบมานิ่มๆมาแบบนิ <Johnson> ่มๆนะครับเอ้อย่างงี้ค่อยไม่ค่อยตกใจหน่อยนะเก็บของกันต่อนะฮะเทิมเทิมๆทิมเทิทิมทิมทิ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 โอ้โอ้อยู่ต่อหน้าข้าเลยโอ้โหเมงวิ่งไวกว่าชาวจอดเก็บ ui ua bình quá đau bình ui quá wow! bay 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 โอ้ยเมื่อกี้เหมือนเห็นบอดี้มันหลงด้มันไม่รู้ว่าเราไปไหนอะมันเห็นมันเหมือนมันเดินหาเราอะตรงนี้มีเอาไม่มีของไว้ตั้งสติก่อนนะครับโอ้โหแม่งเอ้ยมาหากูสักขนาดนี้โอเคครับก็คงต้อง คงต้องพอกันเท่านี้กันนะครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ากูเริ่มแสบคอแลยนะฮะถ้ากิดอีกหน่อยนี่คอแตกพอดีนะครับผมโอเคครับก็ยังไงก็ถ้าใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์กันด้วยครับชอบมากๆกด s u b สไคร b e นะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนล้วกันนะครับใครมีเกมผีอะไรแนะนำหรือเกมอื่นๆแนะนำที่ไม่ใช่ผีก็แนะนำมาได้นะครับผมเดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนล้วกันนะครับผมไปรักษาหาหมอก่อนนะครับไปละครับไปบายทุกคนหวังว่าทุกคนจะสนุกนะครับผมไยบายครับผมไปละ